น้าเบียร์88 สวัสดีครับผม วันนี้น้ามีงานจากค่ายพริ้มนะครับ จริงๆของพริ้มเนี่ยมีหลายสีมากๆเลยนะ แต่ว่าน้ามีมาไม่ครบทุกสีนะน้ามีมาประมาณแค่ 5 สีนะครับ 5 สีนะ มีสีอะไรบ้างครับ มีสีขาวนะครับ มีสีดำน้ำเงิน <coughs> ดำทอง
ดำทองเกต
แล้วก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีดำเขียวแบบนี้นะ ให้ดูสีขาวดีกว่านะครับ ในซองเนี่ยจะมีตัวเบ็ด 6O ให้ 1 ตัวนะครับ ตัวเบ็ด 6O ให้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ปลายางในยาว 5 นิ้วนะครับ แต่ละรุ่นของพริ้มเนี่ยความยาวอ่ะจะไม่เท่ากัน แต่ละรุ่นของพริ้มเนี่ยความยาวจะไม่เท่ากันนะ เคยมีเคสหนึ่งลูกค้าซื้อไปแล้วบอกว่าความยาวก็ไม่ใช่ทั้งที่ลงขนาดถ่ายรูปเทียบกับไม้บรรทัดให้ดูเลยนะ ยังงงมากลูกค้าทำไมลูกค้างงขนาดนี้นะ ก็เลยงงครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับช่างมันเรื่องมันผ่านมาแล้วนะนิ้วเท่ากับกี่เซนสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือใช้ไม้บรรทัดไม่เป็นหรือวัดอะไรไม่เป็นนะ มาดูนะครับ <coughs> เนี่ย5 นิ้วเห็นไหม5 นิ้วไอ้ข้างล่างคือนิ้วนะไอ้นี่คือนิ้วนะไอ้ข้างบนคือเซนนะก็ประมาณ13 เซนนะครับ ตัวยาวเนี่ยประมาณ13 เซนนะอันนี้บอกว่าชัดเจนเลยนะครับ13 เซนนะครับนะ แล้วก็คงต้องบอกวิธีเกี่ยวด้วยมั้งตัวเบ็ดนี้ <laughs> เดี๋ยวมีดราม่าอีกนะอ่ะวิธีเกี่ยวนะครับ ตัวเบ็ดเขามีมาให้1ตัวแบบนี้นะครับ โอ้แมวก็จ้องจะกินนะแมวก็จ้องจะกินนะฮะนี่วิธีเกี่ยวนะ เอาตัวเบ็ดเนี่ยแทงเข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ยให้มันอยู่สภาพนี้เนี่ยจินตนาการก่อนนะเอาเบ็ดมาทาบนะครับ เบ็ดมาทาบกับตัวปลานะแล้วให้มันอยู่สภาพนี้นะครับ ให้มันอยู่แบบนี้นะ วิธีง่าย ๆนะครับ ก็แค่เอาตัวเบ็ดเนี่ยไว้แบบนี้นะกลับหัวมันมาทางนี้นะแล้วก็แทงมันเข้าไป แทงมันเข้าไปให้ทะลุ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 แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับพอมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราเอาเบ็ดเนี่ยเราทาบเลยประมาณนี้ประมาณข้อนี้ใช่ไหมประมาณข้อนี้นะเราก็แทงครับแทงตรงข้อเนี้ยแทงให้มันทะลุขึ้นมา แล้วตัวเบ็ดเนี่ยก็จะซ่อนอยู่ข้างบนหลังมันแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ยตัวเบ็ดมันก็จะซ่อนอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ประมาณนี้ ใช้งานง่ายมากนะครับนะใช้งานง่ายมากบอกไม่ถ้าไม่บอกถ้าใครมาพูดเม้นว่าไม่บอกวิธีเกี่ยวนะมึงไม่มาดูคลิปนะ จริง ๆ นะ จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นจะพูดอย่างนี้แล้วแหละ <laughs> โอเคนะครับ ราคา1ซอง125 บาท ถือว่าถูกมากเลยนะ1ซอง125 บาท
มีกี่ตัว
นะครับ1ซองบรรจุ4ตัว เดี๋ยวให้ดูนะครับ โอ้รำคาญแมวจริงๆเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่1ซองบรรจุ4ตัวแบบนี้เลยนะครับ4ตัวแบบนี้เลยนะครับ จัดไปปลายางนิ่มมากนะฮะน้ำหนักปลายางเนี่ยประมาณเท่าไหร่20 หรือ19 กรัมนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ19 กรัมหรือ20 กรัมนี่แหละนะครับ ประมาณนี้ครับผมจัดไปครับ